สวัสดีค่ะ นารีพยากรณ์ค่ะ วันนี้เราจะมาดูคลิป Random กันนะคะ ในหัวข้อที่ว่าเส้นทางรักแท้ของคุณเป็นอย่างไรนะคะ เส้นทางรักแท้ของคุณเป็นอย่างไร หลายๆคนความรักก็ไม่มีวิบากกรรมอะไรเลยเนาะ คือได้คู่บุญหนุนนำอ่ะก็น้อยคนนะที่จะมี แต่ส่วนใหญ่แล้วรักนั้นจะมีแต่วิบากกรรมเนาะ เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าเส้นทางรักแท้ของคุณนั้นมีไหมแล้วเป็นอย่างไรนะ มันมีทุกคนนะเส้นทางรักแท้น่ะ แต่อยู่ที่ว่าเราจะไปเราจะไปสมรักแท้ของเราเนี่ยในชาติภพไหนนะคะ กว่าที่เราจะได้เจอเจอศีลเสมอกัน คนศีลเสมอกัน อ่า ไม่แน่ว่าชาติภพนี้คุณอาจจะได้เจอเจอก็ได้เนาะ มาเดี๋ยวเรามาดูนะคะ เส้นทางรักแท้ของคุณนั้นเป็นอย่างไร อ่า คลิปเป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะ ไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ ก็ดูไว้เพื่อความบันเทิง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตได้นะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ อ่า ถ้าหลายๆท่านรู้สึกว่าไม่ค่อยชอบที่แม่หมอพูดเยอะ หรือให้คำกำลังใจหรือให้คำแนะนำเยอะเกินไปเนี่ย เอ่อ คุณก็อยากจะฟังคลิปสั้นๆ ก็สามารถไปรับฟังคลิปอื่นที่สั้นๆ หรือว่าจากหมอดูท่านอื่นที่สั้นๆได้นะคะ พอดีแม่หมอช่วยคนมา สามสิบ กว่าปี รู้ว่าคนทุกข์เยอะขนาดไหนเนาะ แม่หมอก็เอาประสบการณ์ตรงนั้นเอามาถ่ายทอดมาให้กำลังใจกับทุกๆคนที่ได้ฟังคลิปของแม่หมอนะคะ โอเคนะ อ่ะ เรามาดูก่อนเส้นทางรักแท้ของคุณเป็นอย่างไรคะ แรน โอ้โห King of Swords ตัวแรกมาเลย <laughs> เออ ห้าไม้เท้าอีก ค่ะ อู The Devil อีก อืม รู้ละ เอ่อ อัศวิน ถือไม้นะคะ แล้วก็สามดาบ รู้ละ เส้นทางรักแท้ของคุณนั้นเหมือนใคร ไม่ต้องไปหาเพื่อนที่ไหนนะคะ อยู่กับแม่หมอนี่แหละ <laughs> เส้นทางรักแท้ของคุณรับประกันได้ว่าเหมือนแม่หมอเป๊ะ <laughs> คือดูจากไพ่นะนะ คุณน่ะเป็นคนที่เก่งนะ คุณเป็นคนเก่ง ตัวตนคุณเป็นคนเก่ง เป็นคนหยิ่งทรนงในศักดิ์ศรี เป็นคนมีอีโก้ในตัวเองนะ เป็นคนดื้อรั้น หัวรั้น จะรั้นตรงๆก็รั้นเงียบๆก็แล้วแต่คือใครชนิดที่ว่าใครมาอย่างไรฉันไปอย่างนั้น เออ คืออารมณ์แบบร้อนแล้วไม่ยอมให้ใครมาดูถูก ไม่ยอมให้ใครมาเหยียดหยามศักดิ์ศรีนะค่ะ ก็ประมาณแม่หมอเนี่ย สมัยวัยรุ่นนะ ใครด่ามาใส่กลับ ใครตบมาตบกลับ <laughs> คือมันอัตโนมัติ ไปเองนะคะ เป็นแบบ reaction ไปเองเลย <laughs> เออ อันนี้ลักษณะตัวตนของคุณนะ แต่คุณเป็นคนหยิ่งทรนงในศักดิ์ศรีดีแล้ว ต่อให้คุณจะยากจน ต่อให้คุณจะ ไม่ได้มีมียศศักดิ์ที่สูงคนอื่น แต่คุณก็รักในเกียรติในศักดิ์ศรีของคุณนะคะ ปกป้องคนที่คุณรัก คุณอาจจะเป็นผู้นำในครอบครัว เป็นผู้นำในองค์กรที่เก่ง ที่ดูมีบารมี มีอำนาจในตัวเองนะคะ ต่อให้คุณไม่ได้เป็นคนรวย ไม่ได้เป็นคนมีชื่อเสียงในสังคม คุณก็เป็นคนที่ดูน่านับถือ เป็นคนที่ดูน่าเลื่อมใส เป็นคนที่ดูน่าคบน่าจริงใจ แต่บางครั้งคุณอาจจะเป็นคนที่พูดตรงเกินไปแล้วหรือเปล่าเนี่ย ตรงจนแบบบางทีมันก็ขวานผ่าซากไปเนาะ แล้วมันก็อาจจะสร้างอริศัตรูกับคุณได้อะ แล้วชีวิตของคุณเป็นคนที่โอ้โห ไม่ต้องห่วงนะคะ เจ็ดย่านแปดน้ำ อืม ถนนสายไหนเหรอ สายเรียบ สายขรุขระ สายขวากหนาม สายปีนป่าย คุณไปมาหมด คือโยกย้ายเป็นว่าเล่น เดินทางเป็นว่าเล่น ไม่ได้อยู่หรอกค่ะ เป็นที่เป็นทางเหมือนคนอื่นเขาเนี่ยฝันไปเถอะ ที่อยู่อาศัยมีแล้วยังไงอะ มีก็ไม่ได้อยู่หรอก <laughs> มีแล้วก็ไปเช่าอยู่ แม่หมอขอจิบน้ำไปด้วยนะคะ จะได้ มีเสียงพูด ชีวิต เหมือนกับเป็นดาวราหูเนาะ ต่อให้คุณไม่ใช่ดาวราหูก็ตาม ก็ชีวิตของคุณจะมีดาวราหูอยู่ในชีวิตของคุณ แม้ว่าตัวตนคุณจะไม่ใช่ดาวราหู หมายความว่าในรอบเจ็ดปีเนี่ย รอบวัฏจักรเจ็ดปี คุณจะต้องมีราหูเข้าหนึ่งปี อย่างน้อยหนึ่งปีนะคะ อยู่ตรงกลางเดมาเชียว ช่วงไหนปีไหนที่คุณเจอราหูนะ ปีนั้นก็โอ้โหชีวิตมันวุ่นวายสับสนเนาะ มัน ถามว่าเกือบจะคล้ายมฤตยูไหม มฤตยูมันเป็นการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงปรับเปลี่ยนชีวิตเราแบบ ไปเป็นอีกรูปแบบหนึ่งอะค่ะ แต่ราหูนี่หมายถึง อุปสรรค ปัญหา คนรอบข้าง ความวุ่นวาย มันเหมือนเป็นดาบสิบเล่มพุ่งเข้ามาหาเราตลอดเวลา เหมือนเราอยู่กลางคลื่นน้ำที่มันซัดโหมกระหน่ำตลอดเวลา เกิดเร็ว จบเร็ว เออ ไอเรื่องเดิมยังไม่ทันจบเรื่องใหม่ก็มาอีกอย่างเงี้ย มันจะเป็นอย่างเงี้ยไปตลอดปีทำให้คุณรู้สึกว่าวุ่นวายว้าวุ่นสับสน แล้วไปที่ไหนไม่ต้องห่วงนะคะ มีแต่คน พร้อมบวกคุณอะ เออ คือหน้าตาคุณอาจจะสวย หน้าตาคุณอาจจะหล่อ บุคลิกคุณอาจจะดูดี แต่มันก็คือจะมีคนไม่ชอบคุณอะคุณ อิจฉาริษยาคุณอะ หมั่นไส้คุณอะ อาจจะเห็นหน้าคุณครั้งแรกแล้วรู้สึก อื้อหือ ไม่ถูกชะตาเลยคนคนนี้ดูมันหยิ่งทรนงยังไงก็ไม่รู้ ดูมันหยิ่งยโสยังไงก็ไม่รู้ แต่จริงๆแล้วคุณอาจจะเป็นคนใจดีป่ะ เป็นคนคุยตลกอะไรเงี้ย อะอย่างแม่หมอนี่นะ ใครเห็นหน้าแม่หมอครั้งแรกนี่บอกได้เลยเขาจะบอกว่าคนนี้หยิ่ง ไม่อยากคุยด้วย สงสัยแกคงไม่อยากคุยกับใคร ดูจะหยิ่งอีโก้จัดมาก แต่ พอได้คุยกับแม่หมอไม่เกินห้าประโยคนั่นแหละค่ะ ติดหนึบยาวไปเลยค่ะ จะกี่สิบปีก็แล้วแต่ติดหนึบเลย เออ คนเราเนี่ยเราอย่าไปประเมินเขาภายนอกนะคะ เราต้องรู้จักตัวตนของเขาก่อน แล้วลักษณะบุคลิกของคุณมันเป็นอย่างเงี้ย เห็นป่ะ เหมือนแบบพร้อมจะชูดาบ คุณอาจจะเป็นคนหน้าดุ หรือไม่คุณก็เป็นคนตาดุ หรือไม่ก็เป็นคนหน้าคมเข้มไง อืม หรือไม่คุณอาจจะเป็นคนแบบ ต่างชาติพวกลูกครึ่งอะไรอย่างเงี้ย เออ อย่างแม่หมอเป็นคนจีนนะ อยู่เมืองไทยแบบเนี้ย สมัยแต่ก่อนนี้เพื่อนคนไทยไม่กล้าคบ เพราะแม่หมอพูดไทยไม่เป็น <laughs> ไม่รู้จะไปคบใคร อืม กว่าจะเรียนรู้ภาษาไทยได้นะ ไม่ใช่ง่ายๆเนอะ ตอนนี้ก็ยังพูดไม่ชัด อ่า ต่อนะ ชีวิตคุณมีแต่คน หาเรื่อง มีแต่ศัตรู มีแต่คนพร้อมที่จะ อิจฉาริษยาคุณ แทงข้างหลังคุณ นินทาว่าร้ายคุณ ไม่มีใครที่ ไม่เคยโดนนินทา แม้แต่พระพุทธเจ้าก็ยังโดนนินทานะคะ อันนินทากากากาอะไรนะ กาเลเหรอ เหมือนเทน้ำ อืม นั่นแหละนะ เขาช่างมันเถอะเข้าหูซ้ายทะลุหูขวานะ คนนินทาเขาก็รับกรรมเขาไปเอง เราไม่ต้องไปตอบโต้ให้เขาสะท้อนกลับไปเองนะคะ เจอเจ้านาย เจ้านายก็เฮียบอีก เจอเจ้านาย เจ้านายอุปถัมภ์หายากยากเนาะ มีแต่เจ้านายกดดันอีก มีแต่เจ้านายแบบ อืม ไม่ชอบเราอะต่อให้เจอเจ้านายชอบเราก็ไปเจอบริวารหมั่นไส้ไม่ชอบเราอีกอย่างเงี้ย โอ้โห อะไรก็ไม่รู้ ภาระทางหน้าที่ครอบครัวก็เยอะอีก เออ จะรักใครสักคนเป็นไงอะ โดนกีดกันอีก อื้อหือ อุปสรรคเยอะนะคะ แล้วก็มักจะมีเรื่องมีราวกับผู้คนได้ง่ายนะ ต่อให้คุณอยู่เฉยๆ คุณก็ ก็มีคนเข้ามาหาเรื่องคุณได้อะ อืม เพราะดาวคุณอาจจะเป็นดาวราหูด้วยเนาะ คือแบบคุณอยู่เฉยๆ ก็มีคนพร้อมบวกคุณ และคุณก็พร้อมบวกกลับ แม่หมอก็แนะนำว่าคุณก็เตรียมกระสอบทรายกับนวมมาค่ะ เอาไว้ที่บ้านประจำตัวมั้ย หมั่นไส้คนไหนไม่ชอบคนไหนนะวาดหน้ามันติดกระสอบแล้วก็ต่อยมันไปเลยค่ะ ฟาดหางจระเข้ไปเลย ตอนเด็กๆแม่หมอก็ไปฟาดหางจระเข้ต้นกล้วยอะค่ะ จนมันหัก สุดท้ายก็ไม่ได้กินกล้วยนะคะ เพราะเราไปทำมันหัก <laughs> อ่า ต่อนะ ต่อนะ ความรักของคุณไม่ต้องพูดถึงนะคะ โอ้โห สามดาบ สามดาบ อ่า โห เส้นทางชีวิตและเส้นทางความรักของคุณมันช่างน่ารันทดใจเหมือนแม่หมอเสียเหลือเกิน แต่ไม่เป็นไร คุณมีแม่หมอเป็นเพื่อนเคียงข้าง อกหักซ้ำแล้วซ้ำเล่านะคะ เจอเจอใครเราให้รักที่แท้จริง เราให้ความมั่นคง เราให้ความซื่อสัตย์ เราดูแลเขาอย่างดี แต่สิ่งที่เราได้กลับมาคือ การหักหลัง คือการทะเลาะกับเรา คือการไม่เอาใจใส่เรา คือการที่เขาไปมีบุคคลอื่น สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เศร้า จบเรื่องจบคนหนึ่งก็มีอีกคนหนึ่ง จบคนหนึ่งก็มีอีกคนหนึ่ง บางคนถึงขั้นไปชิงรักหักสวาทตบตีกันด้วยซ้ำไป เออ อย่าไปตบตีแย่งกับใครกับคนที่เขาไม่เห็นค่าเรานะคะ ตัวเรามีคุณค่าพอ ทำตัวเองให้มัน สวยหล่อเท่กระฉับกระเฉง เอ่อเขาเรียกว่าไง รับพลังงานบวกเยอะๆค่ะ สดชื่น เอ่อ สดชื่นนะ เห็นไหม พูดไทยก็ไม่ค่อยชัดนะคะ ไม่ว่ากันเนาะ สดชื่น ร่าเริง แจ่มใส อ่ะ ฮากันไปนะ เอ่อ แค่เนี้ยมันจะทำให้คนรู้สึกว่าคุณมีเสน่ห์ คุณน่าดึงดูด คนอยากเข้าใกล้คุณนะคะ เอ่อ ถ้าคุณซึมกระทือกับความรักที่มันผิดหวังตลอดเนี่ย เอ่อ มันจะมีแต่ดึงดูดคนที่แบบ คนที่แบบอารมณ์ไม่ดี คนที่นิสัยไม่ดีเข้าหาคุณได้นะ โอเคเนาะ เราต้องปรับเปลี่ยนที่ตัวเราเองก่อนนะคะ ความรักก็อ่ะ อดีตที่ผ่านมาก็อย่างที่บอก แล้วก็เจอเจอรักส่วนใหญ่จะเป็นรักต่างแดนเนาะ ต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างศาสนาก็ได้ แล้วก็อาจจะไปเจอเจอคนใจแข็งใจดำด้วยเนาะ ใจโลเล บางคนก็หมายปองคุณเป็นแค่คนผ่าน บางคนแค่ก็แค่เหมือนกับปรารถนาความใคร่จากตัวคุณนะคะ บางคนถึงขั้นทำคุณใส่คุณดำใส่คุณ เพื่อที่จะแย่งคนรักของคุณ เออ หรือเพื่อที่จะผลักดันคุณออกไปอะไรแบบเนี้ย หรือเพื่อที่จะดึงดูดคุณ เออ เหมือนกับว่ากักเอาไว้อะ แต่ไม่ช่วยไม่ดูแลไม่สมหวังแต่คือกักเอาไว้ คุณอาจจะเจอเจอแบบนี้ก็ได้นะ ในโลกแห่งความเป็นจริง ซึ่งมันมีนะ ถ้าคุณโดนคุณใส่ก็น้ำมนต์ค่ะ สวดมนต์ค่ะ ทำสมาธิค่ะ จัดเข้าไป จัดให้เต็ม อืม ต่อนะ ดูเส้นทางชีวิตเส้นทางความรักของคุณ ไม่เป็นไรนะคะ ชีวิตเราเกิดมาเพื่อเรียนรู้นะคะ โชคดีเสียอีก เรามีประสบการณ์เยอะแยะเลยอ่ะ อืม เนอะ <laughs> เกือบตายก็ตั้งหลายรอบปะ แต่ไม่ตาย หัวใจถามว่าเป็นยังไงคะ แหลกละเอียดแล้ว แต่ในความเป็นจริง มันเป็นแค่ความรู้สึกนะคะ ที่เรารู้สึกว่าหัวใจเราแหลกละเอียด แต่จริงๆหัวใจเราก็ยังปกติดีเนาะ ยังเต้นตุ๊บๆตับๆ เป็นก้อนเนื้อเหมือนคนอื่นนะคะ เอ่อ แค่หัวใจแม่หมออาจจะเต้นไม่ค่อยปกติเหมือนคนอื่น หน้าเก้าเหรียญนะคะ โห สิบไม้ แฮงแมนนะคะ มา Queen of Swords อีกนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นคุณผู้ชายหรือคุณผู้หญิงนะ เพศไหนก็ตามเหมือนกันเลยค่ะ The World คุณเป็นคนที่ ท่องมาแล้วรอบโลก ประสบการณ์ไม่ต้องถามว่าผ่านมากี่อย่าง ไม่ได้เกี่ยวกับวัยเลยนะ บางคน ยี่สิบ สามสิบ ประสบการณ์ประมาณ แปดสิบ บางคน แปดสิบ ประสบการณ์ ยี่สิบ อย่างเงี้ย มันไม่เหมือนกันนะ แต่ชีวิตของคุณไม่ว่าคุณจะ สิบ กว่า ยี่สิบ กว่าประสบการณ์รับประกันได้ว่า แปดสิบ ขึ้น เพราะชีวิตคุณเวียนว่ายวัฏจักรมา มาแทบจะเยอะแยะแล้วอะ เจอเจอผู้คน เจอเจอปัญหา เจอเจอกิเลส เจอเจอการโกงเงิน เจอเจอการทะเลาะในที่ทำงาน เจอเจอเจ้านายกี่ เจ้านาย เอ่อ เขาเรียกว่าไง เจ้านายกดดัน เจ้านายชี้หน้าด่า เจ้านายไม่เห็นค่า เจ้านายแย่งผลงาน เจอเจอลูกน้องบริวารไม่ดี โห เจอเจอเพื่อนฝูงโกง เจอเจอเพื่อนฝูงแย่งคนคนรัก เจอเจอ เอ่อ อะไรนะ พ่อแม่ปู่ย่าตายาย ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งกีดกั้นในเรื่องของความรัก ชีวิตการทำงานเหรอทำมาไม่ต่ำกว่าสิบอย่างมั้ง โยกย้ายไม่ต่ำกว่ายี่สิบที่เอองานเหนื่อยคุณเหมือนเป็นเสาหลักของครอบครัวด้วยเนาะต้องแบกรับภาระทุกอย่างอะแบกรับแม้แต่ตอนนี้คุณเป็นผู้บริหารเหรอเป็นเจ้าคนนายคนเหรอคุณก็ยังต้องแบกรับภาระกิจการทั้งหมดอะคุณปล่อยไม่ได้ถ้าคุณปล่อยก็คือล้มเลย แต่คุณเป็นคนเก่งนะคุณเป็นคนเก่งคุณเป็นคนที่เจอเจอเรื่องราวต่างๆมามากมายคุณอาจจะเป็นคนที่สื่อภพที่สองได้สื่อภพอื่นๆได้มีจิตสัมผัสที่สูงนะคะมีความสามารถที่พิเศษแต่คุณเป็นคนจิตใจแข็งไงคุณไม่กลัวผีหรอกผีน่าจะกลัวคุณอืม ไม่ไม่ใช่เพราะหน้าตาคุณดุนะคะเอ่อเพราะคุณมีจิตใจที่เข้มแข็งนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาบอกว่าคุณเป็นคนที่บรรลุได้บางคนอาจจะบรรลุโสดาบันบรรลุอ่าอนาคามีสกิทาคามีหรือว่าจะบรรลุอรหันต์แล้วก็ได้นะคะด้วยความที่ชีวิตคุณเจอเจอวัฏจักรมาตั้งมากมายเหมือนคุณเจอแล้วคุณก็วางได้คุณอาจจะผ่านมาเป็นค่อนชีวิตแล้วหรือเปล่าเจอแล้วก็วางวางได้เนาะเส้นทางชีวิตเส้นทางรักแท้ของคุณมันช่างมีแต่วิบากกรรมบางคนอาจจะเป็นสาวโสดมาตลอด คือเจอเจอคบใครมันก็ไม่ดีอะก็คือไม่เอาใครเลยก็ได้ บางคนอาจจะเป็นแม่ม่ายพ่อม่ายก็ได้นะคะที่ผ่านการมีครอบครัวและหย่าร้างมาแล้วพอดีรักมันเจอแต่ความเหน็ดเหนื่อยความแต่ที่ต้องให้ตลอดเวลาในขณะที่ให้แล้วเขาไม่เห็นคุณค่าเราประมาณนี้เลยอะถ้าชีวิตตัวตนของคุณเป็นแบบนี้นะเรามาดูต่อดีกว่าว่าเส้นทางรักแท้ของคุณนั้นเป็นอย่างไรเนาะ มามามาเอาเอาเอากล่องนี้ดีกว่า อ่า เส้นทางรักแท้ของคุณเป็นอย่างไร เอานับจากนี้ไปนะเส้นทางรักแท้ของคุณเป็นอย่างไรเนาะอดีตมันมีแต่วิบากกรรมเนาะ มันมีแต่ความผิดหวังอะ มีแต่ความเหนื่อย มีแต่ความต่อสู้ ชีวิตก็คือคุณเอาสมรภูมิมาแต่ลืมหอบเงินลงมาด้วย คิดว่าลงมาข้างล่างคงจะมีแบบอิ่มทิพย์ได้มั้งเหมือนกับตอนอยู่บนสวรรค์หรือเป็นนาคราชหรือเป็นครุฑเหรอคะเปล่าเลยเลยไม่เอาเงินลงมาสักบาทเนี่ย <laughs> ชีวิตก็เลยมาเรียนรู้จริงๆเนาะมาผ่านวิบากกรรมนะคะ ไม่มีใครบอกด้วยนะว่าลงมาข้างล่างนี่ไม่มีเงินจะอดตายนะรู้อย่างนี้หอบเงินหอบทองมาก็ดีเนาะ <laughs> มามามา เส้นทางรักแท้ของคุณเป็นอย่างไรเอ่ย นับจากนี้โอ้สิบเหรียญมาสิบเหรียญมาสิบเหรียญมา เอ่อ ราชาไม้เท้านะคะ สี่ดาบ แปดเหรียญ ยังอธิบายไม่จบ เจ็ดดาบ เขาบอกว่า คุณเป็นคนที่มีชีวิตครอบครัว อาจจะมีครอบครัวที่ขนาดใหญ่นะ พ่อแม่ลูกหลาน เครือญาตินะอยู่กันเยอะก็ได้นะคะ ชีวิตคุณเป็นคนนิ่งๆเงียบๆ เน้นการทำงานเนาะ แล้วก็มีความจริงจังจริงใจที่จะคบใครสักคนหนึ่งอ่ะ เป็นคนขยันทำมาหากินมากเลยอ่ะ คืออยู่นิ่งๆไม่เป็นอ่ะ เหมือนแม่หมอถ้าอยู่นิ่งๆนี่แม่หมอจะต้องหาอะไรมาทำแล้วจะวาดรูปก็ดี จะปักเย็บเสื้อผ้าก็ดี จะ ดี ไอ วาย ของอะไรก็ดี แต่ตอนนี้ไม่ว่างแล้วเหมือนกันนะ ยิ่งกำลังจะเปิด เปิดอีก YouTube หนึ่งนะคะ เป็นนารีพยากรณ์ภาษาอังกฤษ ที่เป็นชื่อภาษาอังกฤษนะ คือแม่หมอจะสอนลายมือนะคะ บางคนชอบลายมือแล้วเอาไปประกอบอาชีพได้ มันอาจจะอาจจะง่ายกว่าดูไพ่ยิปซีก็ได้นะ ก็แล้วแต่คุณจะชอบนะคะ ชีวิตของคุณนะมักจะเจอเจอการหลอกลวงมาเสมอเลย เส้นทางความรักของคุณ เขาบอกว่าเส้นทางรักแท้ของคุณ คุณจะต้อง ผ่านการเป็นคนในความลับมาก่อนนะคะ ผ่านการ ถูก เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ ถูกหักหลังอะ ผ่านการถูกหลอกลวง ผ่านการเจอแบบรักสามเศร้า สี่เศร้า ห้าเศร้าก็แล้วแต่นะคะ คุณจะต้องเจอเจอรักแบบนั้นมาก่อนในชีวิตนะ เอ่อ แล้วความรักแท้ของคุณน่ะ คุณจะได้เจอเจอผู้บริหารระดับสูง ผู้หญิงก็ได้ ผู้ชายก็ได้นะคะ เป็นคนที่ ทำงานเก่ง ดูแลกิจการงานเก่ง ดูแลครอบครัวดี มีความรับผิดชอบในตัวเองสูง ที่สำคัญเป็นคนที่มีอสังหาริมทรัพย์ที่มั่นคง มีครอบครัวที่ใหญ่โต อาจจะเป็นงานลักษณะกงสีก็ได้นะคะ แล้วก็คือมี มี มีทรัพย์สมบัติมีอะไรพร้อม ตัวเขาก็ทำงานเก่งหาเงินเก่งอะค่ะ อันนี้คือคู่เส้นทางความรักคู่ของคุณนะ เป็นคน ต่างถิ่นแดนไกลนะคะ ต่างชาติต่างศาสนาต่างอายุต่างวัยกับคุณด้วยก็ได้นะคะ จะเป็นคนที่สามารถติดต่อสื่อสารทำงานร่วมกับคุณได้เป็นอย่างดีคนคนนี้นะ เส้นทางรักแท้ของคุณส่วนใหญ่คุณจะเจอแต่รักสามเศร้าเนาะ รักของคุณอยู่แดนไกลนะคะ อาจจะต้องติดต่อกันทางโลกโซเชียลนะคะ อืม โอ้โห King of Pentacles อ่ะ มา The Devil นะ The World เนี่ยบอกแล้วไงว่าเส้นทางรักแท้ของคุณคุณต้องผ่าน ผ่านความปวดร้าวอาจจะครั้งสองครั้งสามครั้งสี่ครั้งก็แล้วแต่กี่ครั้งในในดวงกรรมของคุณ แต่คุณต้องเจอเจอเรื่องราวแบบนั้นมาในอย่างน้อยไม่ต่ำกว่า หนึ่งถึงสอง ครั้งหรือสามครั้งแหละค่ะ แล้วคุณจะได้เจอเจอรักที่สมหวังครั้งสุดท้ายในชีวิตของคุณนะคะ เส้นทางความรักไม่ใช่ว่าเกิดมาปุ๊บเจอรักครั้งแรกปั๊บโอ้ยสมหวังปุ๊บอยู่กันจนแก่เฒ่าอันนี้อันนี้ไม่ใช่ดวงชะตาของคุณตามคลิปนี้นะคะ ตามคลิปนี้คุณต้อง เจอวิบากกรรมมาอย่างบุกน้ำลุยไฟสมบุกสมบันหัวใจคือแหลกร้าวแก้วที่มันร้าวแล้วร้าวอีกอะค่ะ เอากาวตาช้างปะแล้วปะอีกนั่นนะคะ นั่นคือเส้นทางรักแท้ของคุณแล้วสุดท้ายแล้วถามว่าคุณจะได้เจอคู่รักแท้ไหม คู่รักแท้ของคุณเดี๋ยวมันจะวนวัฏจักรมาถึงเป็นคู่ที่ผ่านวิบากกรรมชีวิตมาเหมือนคุณเลย ไม่ได้แต่งจากคุณ เป็นคนที่มีความฝันมีโครงการอะไรที่คล้ายๆกับคุณนะคะ ต้องการคู่แท้ ต้องการคู่ที่เข้าอกเข้าใจลักษณะแบบนี้ที่สำคัญ เส้นทางรักแท้นะ มั่นคงไม่พอคู่ของคุณรวยมากๆ ถ้าไม่รวยมากๆ คุณสองคนอยู่ด้วยกัน แล้วจะสร้างสถานะการจนเป็นระดับเศรษฐีหรือมหาเศรษฐีได้อะ เศรษฐีร้อยล้านได้อะเอาง่ายๆนะร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านก็แล้วแต่นะระดับนี้อุ้ย ถ้าผ่านมาค่อนชีวิตแล้วแสดงว่าคุณใกล้จะเจอแล้วนะคะตราบเท่าที่คุณเจอ คลิป Random นี้ก็อธิษฐานให้ว่าหลังจากนี้เจอเจอใครก็คือเส้นทางรักแท้ที่สุขสมหวังของคุณแล้วนะคะ อืม ต่อซิต่อซิ มีอะไรจะเสริมอีกไหมคะ อ่าจะ High Priestess โอ้สิบถ้วยอ่ะถึงแค่นี้พอเขาบอกว่า ถ้าคุณเป็นคุณผู้หญิงคุณก็ได้เจอเจอเจ้าสัว อาเซีย ระดับกิจการใหญ่โตมากอาจจะมีกิจการหลายกิจการอาจจะดีลกับคนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนก็ได้นะคะเศรษฐีร้อยล้านขึ้นเลยนะคะ เป็นคนที่มั่นคงในจิตใจขยันทำงานขยันด้วยตัวเขาเองบุกเบิกชีวิตมาด้วยตัวของเขาเองจนสำเร็จได้ทุกวันนี้นะคะ ส่วนคุณผู้ชายคุณจะได้เจอผู้หญิงที่สวย อรชร อ้อนแอนหรือเปล่า หุ่นดีสวยสวยลึกลับมีเสน่ห์คุณบางคนอาจจะได้แม่หมอหมอดูบางคนอาจจะได้คนที่มีจิตสัมผัสสูงหรือคุณผู้ชายคุณผู้หญิงก็ได้นะมีจิตสัมผัสที่สูงสื่อสารกันโลกโลกภพที่สองได้นะคะเป็นคนที่อารมณ์แปรปรวนง่ายนะคะแต่ว่าโอ้โหยามดีและหวานชื่นค่ะที่สำคัญเส้นทางรักแท้ของคุณนับจากนี้คุณจะได้แต่งงานมีครอบครัวมีลูก มีหลาน มีทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณใฝ่ฝันเลยนะคะสุขสมหวังนะคะคู่ดีคู่มั่นคงคู่ขยันคู่รวยคู่เข้าใจนะคะแล้วก็เป็นคู่แต่งงานอยู่ด้วยกันจนแก่จนเฒ่าเลยอ่ะอืม นี่คือเส้นทางรักแท้ของคุณนะคะ ดู Oracle Card เสริมให้อีกสักหน่อยนึงเนาะ โอ้กลับด้าน พอดีเพิ่งกลับมาจากดอยสะเก็ด <laughs> รีบจัด โต๊ะหน่อยจัดผ้าผืนใหม่นะคะ อ่าโอเคมาดู Oracle Card แถมสักหน่อยไหมเรื่องความรัก อ่า อ่า what waiting for มันคุ้มค่าสำหรับการรอคอยจริงๆนะอย่างที่แม่หมอบอกไงว่าคุณผ่านชีวิตรักชีวิตสนาม เขาเรียกว่าสนามรักสนามรบไปในตัวเนาะผ่านมาเยอะแล้วจริงๆหัวใจนี่คือช้ำแล้วช้ำอีกแต่รอบนี้ค่ะมันคุ้มค่ากับการรอคอยของคุณแล้วค่ะเป็นคู่อาจจะเป็นคู่บุญคนสุดท้ายของคุณที่คุณจะได้เจอเจอชาติภพนี้บอกแล้วไงคู่กรรมคุณอาจจะหมดแล้วนะตอนนี้คือคู่บุญของคุณแล้วนะคะ คุณเจอเจอคิด random นี้ random นี้เป็นของคุณเลยค่ะรับพลังงานหน้าไพ่ไปได้เลยนะคะ อืม ฮันนีมูนอ่ะสองใบพอออกมาก็ฮันนีมูนก็คู่กับสิบถ้วยนะคะสุดยอดแล้วได้แต่งงานแต่งงานค่ะแล้วก็ไปฮันนีมูนสุขสมสดชื่นสมหวังนะคะ พยายามพูดให้ชัดอยู่เนาะอ่าขอให้คุณโชคดีนะคะรับพลังงานหน้าไพ่นี้เป็นของคุณไปเลยค่ะ อ่ะสุขสมหวังทุกคนเนาะขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ